สีหวานพาสเทลอันนี้ เราต้องดูให้ดีอันนี้กระปู สีชมพู
เออ
น่ารัก
อ๋อ
จ๋าว่ายังไงีจ๋ายุ่งอยู่วุ่นวายอะไรเนี่ยฮะ
ม ไอ โอ้มีไอ้นี่ไหมมีเขาเรียกอะไรมีขวดน้ำอีกให้พี่อีกไหมพี่จะกิน
ขอแห้งกินแป๊บนึงนะ
พี่จะกินเพอร์พีท
สแลนด้าดิเพอร์พีชที่เรากินตอน
สแลนด้า
มีเหลืออยู่นี่ไง
อ๋อ
มีเป็นเดี๋ยวนะ
เออเข้าทาเข้าทา
สีหวานพาสเทลอันนี้ที่ใช้อยู่
อ๋อ
แล้วก็มาอันนี้สีหวานตะมุตะมิ
อันนั้นก็ไม่เอา
<laughs> เฮ้ย
<laughs> อันนั้นไม่เอา
เจ๊มันชมพูฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งเลยนะ
ไม่ไม่ไม่เจละ
แล้วกล้าการันตีว่าถ้าถือไปกินน้ำที่ไหนคนก็จะต้องอมยิ้มแล้วก็มองเจ๊อย่างเงี้ย วิ
<laughs> ไม่ไม่
น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
นี่มึงบ้าหรือเปล่า
ไม่
สรุปจะเอาอะไร
เอาสีฟ้า
เราต้องดูให้ดีอันนี้กระปู สีชมพู
เออ
น่ารัก
เอากระปุกไม่เอากระปู
แล้วนี้ล่ะ เอาไหน
กระปุกเอากระปุก
เอากระปุกไม่เอากระปู
ไม่
โอเค รู้เรื่อง
<laughs> โอเค ไม่เอานะจ๊ะไม่เอาเอากระปุกนะจ๊ะไม่เอากระปู
ไม่เอากระปู โอเค
เอากระปุก <laughs> ใช้อันนี้ใช้อันนี้ดีกว่าค่ะเพื่อนๆอันนั้นไม่ไหวอันนี้120นะคะ120ก็ใส่น้ำได้
ลิตรหนึ่งจ้ะ
1 ลิตรนะจ๊ะแล้วก็มีบอกปริมาณอยู่นะ
เพียวหวาน
ก็ใครสนใจทักทายมาได้นะอ่ะขายของด้วยนะคะ โอเคนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า เลือกให้ถูกนะคะเพื่อนๆตาต้องดีเอากระปุกหรือเอากระปู นะคะนุ่นเอากระปุกนะ คนน้องจะดื่มเป็นแก้วนะจ๊ะ คนพี่จะ ล่อเป็นขวดเลยค่ะ กินแทน น้ำเปล่า นะคะ ใส่น้ำเท่าที่เขาบอกก็ได้นะแต่ใส่ขนาดนี้ก็ได้รสชาติอยู่นะกินเป็นน้ำจิบไปเรื่อยๆเพราะตอนนี้อากาศมันร้อนนะจ๊ะ สาวๆใครอยากหุ่น slender ก็สั่งมาได้นะจ๊ะ นี่จ้านี่จ้าสาวๆ Slender จ้า Slender drink นะจ๊ะ อันนี้กินยังไงเหรออันที่เขย่าให้ดูเลยจ้าน้ำ1 ลิตรนะจ๊ะน้ำ1 ลิตรแล้วก็เขย่าอย่างที่เห็นเลยจ้าดื่มแทนน้ำเปล่าในระหว่างวันได้นะจ๊ะและตัวนี้พอเวลาเราดื่มปุ๊บนะก็ดื่มน้ำได้มากขึ้นนะคะก็จากที่เคยดื่มประมาณ1 ลิตรหรือ800 ml อะไรประมาณเนี้ย ทุกวันนี้ดื่มน้ำได้มากกว่า2 ลิตรต่อวันนะ2 ลิตรต่อวันนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ นี่ก็เป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะจ๊ะสำหรับสาวๆที่อยาก หุ่นไซส์ S ก็ลองดูค่ะ เปิดใจ Block Burn นะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ กินตอนไหนถ่ายตอนนั้นก็ขึ้นอยู่กับธาตุของแต่ละคนอีกนะจ๊ะ ธาตุหนักธาตุเบาสำหรับนุ่นแล้วคือกินตอนหัวค่ำนะคะ เช้ามาก็จะถ่ายก็ขึ้นอยู่กับว่าระหว่างวันอาจจะมีบ้างอีกเที่ยวหนึ่งนะ ตัวนี้เป็นตัวขับถ่ายได้ดีมากจ้า ลองเปิดใจลองนะคะ รสชาติอร่อยทานง่ายนะ นี่จ้า ทานเหมือนน้ำผลไม้ดีๆนี่แหละค่ะ เปิดใจลองได้นะจ๊ะ สั่งของมาได้ทางเพจ หรือติดต่อโดยตรงทางน้องสาวเลยนะจ๊ะ ของมีพร้อมส่งจ้า ทางโบเล่งสั่งได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวไปส่งถึงที่จ้ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ